ครับ สวัสดีครับทุกคนก็ช่วงนี้ก็เป็นรอมฎอนนะ วันนี้ก็ ประมาณวันที่6แล้วนะที่เราถือบวชกันมา ก็ เป็นช่วงที่เราจะต้อง อดอาหารช่วงกลางวันนะ บางคนไม่เข้าใจว่าการถือบวชทำยังไงนะ คือลักษณะการถือศีลอดก็คือการงดน้ำงดอาหารแล้วก็งดการร่วมประเวณี ตั้งแต่ช่วงตะวันขึ้นก็ประมาณ5 โมงประมาณตี 5หัวรุ่งนะ ไปจนถึงนู่นประมาณ6 โมงครึ่ง ก็รวมเวลาก็น่าจะประมาณ13 ชั่วโมงนิดๆบ้านเรานะแล้วแต่บางประเทศนะ บางประเทศก็อาจจะติดไปถึง14-15 ชั่วโมงก็มี ก็ดีครับอาจจะเป็น IF ก็ได้นะ อาจจะเป็นการทำก็เรียกว่า fasting ก็มีคุณประโยชน์ในเรื่องของด้านสุขภาพด้วยนะ แต่สำหรับมุสลิมมันเป็นการก็เรียกว่าเป็นการฝึกสภาพจิตใจนะให้ อาจจะส่วนหนึ่งก็คือเป็นการทดสอบ ความศรัทธาแล้วก็ ให้รู้จัก เอื้อเฟื้อในการในคือว่าได้เข้าใจผู้ที่เขามีความยากไร้นะแล้วก็เขาลำบากเลย แบ่งปันกันนะครับเป็นการรู้จัก เห็นใจผู้ที่อดอยากนะ เพราะว่าเวลาถือศีลอดคนรวยก็อด คนรวยก็อดครับระดับกษัตริย์ระดับเจ้าเมืองก็ต้องอดเพราะว่า เป็นการถือศีลอดนะ กินไม่ได้นะครับ แต่ผมเป็นห่วงเรื่องของการละหมาดครับบางช่วงละหมาดกลางคืนที่เรา ก็เรียกว่าก็มีข้ามันกันจะไปละหมาดตลอดไหมนะที่มัสยิดนะ ผมว่าเหมือนมีความรู้สึกเหมือนกับก็เรียกว่า อะไร เหมือนกับเราไปให้ความสำคัญกับการละหมาดตัวเล็กจน เป็นเรื่องดีพูดถึงการละหมาดเป็นเรื่องดีนะแต่ว่าผมอยากจะพูดว่า คือการละหมาดตะเราะเวียห์นี่เป็นการละหมาดที่เป็นการที่ส่งเสริมให้ทำนะ ยังไม่ใช่เป็นละหมาดที่เป็นภาคบังคับนะ แต่การละหมาดที่เป็นภาคบังคับของเราก็คือการละหมาดฟัรดูที่เราละหมาด5เวลานะครับ ที่เราละหมาดกันประจำวันนะวันละ5เวลาเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องละหมาดนะ แล้วก็ว่า ไม่ได้มีข้อยกเว้นคือการละหมาดฟัรดูนะ การละหมาด5เวลาของเรานี่มีความจำเป็นมาก ก็เรียกว่าเป็นแกนหลักของหลักปฏิบัติเรานะนั่นหมายถึงว่า เราจะต้องมีเสาก่อน <laughs> เสาก็คือการละหมาดนะ เสาของการปฏิบัติก็คือการละหมาดนะใช่ไหม ถ้าเราการละหมาดเรา การละหมาดหลักของเรานี่ต้องโอเคก่อนนะแล้วก็มันจะไปได้ในส่วนเสริมของการละหมาดสุนัตไม่ว่าจะเป็นการละหมาด สุนัตในเรื่องของอื่นๆนะเช่นละหมาดสุนัตรุฮาหรือว่าละหมาดตะรอเวียหรือว่าละหมาดกิยามุลลีนอะไร ละหมาดรอวาติบอะไรที่เราเป็นละหมาดที่เรามันเป็นการส่งเสริมนะแต่ว่าละหมาดหลักๆ ก็คือละหมาดห้าเวลาที่เราเป็นภาคบังคับของเรานะ ก็ส่งเสริมให้เราละหมาดกันทุกคนนะครับ ก็ ขอให้พวกเราให้ความสำคัญกับการละหมาด ห้าเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของการไปมัสยิดก็เป็นภาคจะเรียกว่าเป็นภาคสมัครใจนะว่าบางทีตะรอเวห์นี่ก็ ไม่ได้เป็นการส่งเสริมหรือการบังคับนะแต่ว่าคือ ใครที่ต้องการจะไปก็เป็นเรื่องดีนะ แต่ว่าผมอยากจะให้พวกเราให้ความสำคัญกับมัสยิดในเดือนอื่นๆด้วยนะ อย่าไปมุ่งว่าเดือนรอมฎอนอย่างเดียวนะเพราะว่า พอเดือนอื่นมัสยิดมันก็จะร้างนะ มันก็จะร้างไม่มีคนไปนะเพราะว่า พอเดือนรอมฎอนก็โอ้โหก็เยอะแยะนะคนไปกัน ครับก็ฝากเพื่อนๆมา ให้ความสำคัญในเดือนอื่นๆด้วยนะมัสยิดเพราะว่า มันมีความสำคัญนะโอเคนะครับ ครับ ครับวันนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์